สุดชอกช้ำเวียดนามน้ำตานองก้าวข้ามช้างศึกไม่ได้แถมยังตามหลังอีกหลายก้าวมากทำเหงียนหายตัวเข้ากลีบเมฆขณะที่ปาร์คอำลาไปแบบเงียบๆด้านฟีฟ่าเชียร์อาเซียนไปลุยบอลโลกทีมชาติไทยคือเต็งหนึ่ง สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ channel ต้องซุยนะครับในคลิปนี้ไปจัดหนักจัดเต็มเรื่องราวของทีมชาติไทยชุดใหญ่ที่ล่าสุดประกาศศักดาคว้าแชมป์ฟุตบอลอาเซียนมาครองอย่างยิ่งใหญ่นะครับแต่ช่วงแรกของคลิปนี้ฝากคุณผู้ชมนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับ channel ต้องซุยกันก่อนนะครับไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่ามาเก็บตกควันหลงแบบจัดหนักจัดเต็มเลยนะครับในเรื่องราวของทัพช้างศึกทีมชาติไทยที่ล่าสุดในรอบชิงชนะเลิศเนี่ยเอาชนะทีมชาติเวียดนามคว้าแชมป์ฟุตบอลอาเซียนสมัยที่ 7 มาครองนะครับเรียกได้ว่าเป็นแชมป์ที่แฟนบอลชาวไทยมีความสุขอย่างมากและสะใจสุดๆที่ชนะเวียดนามที่เขาพูดเยอะก่อนเกมได้และสุดท้ายเวียดนามก็เงียบกริบนะครับบรรยากาศตั้งแต่เมื่อคืนจนถึงณตอนนี้ต้องบอกว่ายังคงคึกคักแฟนบอลมีความสุขนักเตะไทยก็มีความสุขและต้องยอมรับนะครับว่าเราดีกว่าเวียดนามจริงๆทั้งเรื่องของทักษะและความสามารถต่างๆสุดท้ายก็สมควรที่จะเป็นแชมป์อาเซียนอีกหนึ่งสมัยนะครับหลังจากนี้ก็ไปต่อยอดกันแต่ล่าสุดเนี่ยผมมีเรียกได้ว่ารูปภาพที่น่าสนใจมาฝากแฟนๆกันเป็นเซตภาพที่ผมมองว่าเป็นเซตที่มีความสุขดูไปยิ้มไปมากนะครับเป็นเซตที่ทางฝั่งเพจช้างศึกโดยพี่หมูที่เป็นช่างภาพประจำทีมชาติไทยเนี่ยเขาได้ลงเป็นภาพที่ถ่ายนักฟุตบอลไทยชูถ้วยแชมป์ฟุตบอลอาเซียนนะครับไปดูกันหน่อยว่าแต่ละคนเนี่ย action ยังไงบ้าง บอกเลยว่าสีหน้าแววตาทุกคนมีความสุขนะครับเริ่มที่พี่อุ้มธีราทรบุญมาทันเท่มากนะครับได้ทั้ง MVP แล้วก็แชมป์อาเซียนแล้วก็มีภาพที่พี่อุ้มถ่าย3คนน่ะพี่อุ้มพี่ตังพี่นิวฉ่ำนี่คือโค้ชกองกลางของทีมชาติไทยในอาเซียนคนนี้รวมไปถึงภาพที่พี่อุ้มถ่ายคู่กับพี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดานี่คือ2ตำนานของวงการฟุตบอลไทยดูไปก็ยิ้มอ่ะผมเชื่อคุณผู้ชมยิ้มตามแน่นอน แล้วก็มีภาพอีกหนึ่งคน พี่นิวฉ่ำพีรนฉ่ำรัศมีถ่ายภาพพร้อมกับใบแดงเพราะเกมเนี่ยเขาโดนใบเหลือง2ใบแล้วโดนใบแดงซึ่งหลายคนอาจจะเฮ้ยจำไม่ได้ว่าโดนจังหวะไหนคือโดนจังหวะช่วงท้ายเกมนะครับแต่พี่นิวก็เป็นบอกว่าเป็นใบแดงแห่งความทรงจำและเขาก็ขอโทษแฟนบอลที่โดนใบแดงนะครับแต่เป็นภาพที่น่ารักนะแล้วก็มีอีกหลายๆคนนะลองไล่กันดูไปครับซึ่งแต่ละคนมีความสุขหมดน้องบุ๊กเอกนิตน้องเท่เจริญศักดิ์น้องฟ้องโปเลเมศอาจวิไลแล้วก็มีเนี่ยแก๊งเมืองทองโอ้โหเห็นไหมทุกคนแบบยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับขอบคุณภาพจากเพจช้างศึกนะครับที่ทำคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ขึ้นมาเป็นเซตที่ประทับใจมากมีเนี่ยมาโน่โพกิ้ง และมีหนึ่งคนที่ต้องพูดถึงกันหน่อยก็คือพี่ตังสารัชอยู่เย็นนะครับพี่ตังเนี่ยโอ้โหผมได้มีโอกาสพูดคุยกับเขาหลังจบเกมที่ไทยชนะเวียดนามเป็นแชมป์อาเซียนเนี่ยคุณรู้ไหมพี่ตังเนี่ยเขาเป็นนักเตะที่คว้าแชมป์อาเซียนเยอะที่สุดนะ คว้าแชมป์อาเซียนไป4สมัยแล้วพี่ตังอ่ะไล่ตั้งแต่ 2014 2016 2020 แล้วก็ 2022 นะครับ คือพี่ตังคือแบบเขาบอกว่าโอ้โหได้แชมป์อาเซียนแบบกระจุยกระจายแล้วเขาก็รู้สึกมีความสุขผมคุยพี่ตังบอกว่าต้องขอบคุณทุกคนจริงๆนะแล้วก็เห็นได้ชัดว่าพี่ตังอ่ะเป็นนักเตะหนึ่งคนที่ผมมองว่าเขาปิดทองหลังพระทีมชาติไทยอย่างแท้จริงนะและเขามีมาตรฐานการเล่น ที่ดีอยู่ตลอดอ่ะตั้งแต่ 2014 จนถึงตอนนี้พี่ตังยังคงเป็นพี่ตังที่ up level ขึ้นเรื่อยๆถ้าใครไปดูที่สนามเนี่ยคุณจะรู้เลยว่าพี่ตังเนี่ยทำให้ smooth เกมทีมชาติไทยดีมากทั้งเกมรุกเกมรับอ่ะอันนี้ชมจากใจเพราะผมได้คุยกับพี่ตังแล้วก็ได้ดูเขาที่สนามหูตาไวเมื่อวานนี้มีช็อตหนึ่งเหงียนกวางไฮซูเปอร์สตาร์เวียดนามจะโชว์ใส่พี่ตังสารัชอยู่เย็น เจอพี่ตังหลอกพี่ตังแย่งบอลไปดื้อๆครับเห็นได้ชัดว่าเกรดยังคนละเกรดพี่ตังสารัชอยู่เย็นเป็นอีกหนึ่งนักเตะที่แฟนบอลชาวไทยรักมากๆเลยนะครับนี่ก็เป็นภาพเซตที่นำมาฝากการขอบคุณทางเพจช้างศึกขอบคุณพี่หมูด้วยตากล้องของทีมชาติไทยนะครับนอกจากนี้ยังมีภาพอีกเซตหนึ่งที่อันเนี้ยมาฝากแฟนคลับที่เป็นผู้ชายใน channel ต้องซุยเมื่อวานนี้ผมไปชมที่สนามเนี่ยอยู่ใกล้กับ ทางฝั่งของดาราอย่างคุณปันปันกับคุณมุกใช่ไหม เนี่ยเขามาสองคนแล้วผมบอกเลยว่าออร่าของทั้งสองคนเนี่ย ผงาดมากอ่ะคือมองไปเนี่ยเห็นชัดเลยและทั้งสองคนน่ารักเป็นกันเองมากคุณผู้ชมนี่เป็นภาพล่าสุดที่เขาไปเชียร์ทีมชาติไทยคือทั้งสองคนน่ะชอบฟุตบอลอยู่แล้วแล้วก็ไปดูเกมนี้แล้วก็ตะโกนเชียร์ทีมชาติไทยนะครับ แล้วก็สุดท้ายทีมชาติไทยก็เป็นแชมป์คุณปันปันกับคุณมุกวรณิตก็มีความสุขแล้วก็เป็นสีสันให้กับทีมชาติไทยในเกมนี้อย่างมากนะเพราะว่ามีคนน่ะไปขอถ่ายรูปทั้งสองคนเยอะมากๆจริงๆนะครับเอามาฝากกันนะหลังจากนั้นไปพูดถึงมาโน่กันหน่อยหนึ่งคนที่ได้รับเครดิตไปเต็มๆและตอนนี้เนี่ยมาโน่ได้ ฉายาว่ามือปราบอาเซียนของจริง พาทีมชาติไทยเป็นแชมป์อาเซียนถึง2สมัยและที่สำคัญอีกหนึ่งฉายาเขาคือมาโน่มือปราบเวียดนามมือปราบปาร์คฮังซอ เขาสยบเวียดนามชุดใหญ่2ปีติดต่อกันนะผมบอกเลยมาโน่ไม่ธรรมดาและที่ชนะเวียดนามได้ก็ต้องยอมแล้วว่าแท็กติกวิธีการที่มาโน่วางให้กับนักเตะทำได้ดีมากนะครับ 3-5-2 ใช่ไหมของเวียดนามเจอ 3-5-2 ของไทยกับปรากฏว่าเราเล่นได้เหนือชั้นกว่าโดยเฉพาะในเกม นัดที่2ที่ชนะ 1-0 เนี่ยถ้าใครไปดูที่สนามรู้เลยว่าทีมชาติไทยต่อบอลทักษะดีกว่าครองเกมได้ดีกว่าเวียดนามเยอะมากๆและเวียดนามยังต้องพัฒนาต่ออีกพอสมควรนะครับมาโน่โพกิ้งเขาพูดเลยหลังจากนี้อยากจะพาทีมชาติไทยไปให้ได้ไกลกว่านี้หลังจากตอนนี้เป็นการกลับมาเป็นเบอร์1อาเซียนอีกครั้ง ได้แชมป์อาเซียนเป็นครั้งที่ 7 ถือว่าเป็นเรื่องยอดเยี่ยมขอชื่นชมผู้เล่นทุกคนที่ทำอย่างเต็มที่ทำอย่างสุดความสามารถนะครับแล้วก็แน่นอนครับมาโน่บอกว่าตอนนี้ก็อยากจะอัปเกรดให้ทีมเนี่ยไปสู้กับระดับเอเชียได้ก็รอดูผมว่ามาโน่โพกิ้งก็ยังคงเป็นเฮดโค้ชทีมชาติไทยต่อไปแน่นอนนะครับจากนั้นขยับไปดู ทีมผู้แพ้กันหน่อยอย่างทีมชาติเวียดนามนะครับเมื่อวานนี้แฟนบอลเวียดนามเนี่ยทั้งที่ประเทศเวียดนามเขาเนี่ยก็เชียร์กันทั้งประเทศอยู่แล้วใช่ไหมแล้วก็ที่เมืองไทยเนี่ยแฟนบอลเวียดนามก็มากันเต็มความจุของที่นั่งทีมเยือนและที่ที่ผมนั่งตรงโซนผู้สื่อข่าวเนี่ยมันติดกับแฟนบอลเวียดนามเลยซึ่งโอ้โหก่อนเกมก็คึกคักตะโกนเชียร์มากๆแต่พอพี่อุ้มยิงนำ 1-0 คุณผู้ชมดูในภาพเลย เงียบกริบคือเงียบตั้งแต่โดนยิง 1-0 และหลังจากนั้นน่ะ แทบจะไม่ได้ร้องหรือแบบฮึกเหิมแล้วอ่ะเพราะเขารู้ว่ายังไงก็แพ้อยู่ดีเพราะดูจากวิธีการต่างๆยอมรับเลยนะครับว่าเวียดนามยังต้องใช้เวลาอีกพอสมควรในการที่จะปรับระบบและวิธีการเพราะฟุตบอลเวียดนามเนี่ยเป็นฟุตบอลที่เน้นเรื่องของพละกำลังเน้นของการเตะหนักๆใช่ไหมแล้วก็ลูกเกมลุกมีไม่เยอะนะที่ผมดูอ่ะก็คือโยนไปขุกขิกกับลูกซุยอ่ะเยอะแต่ถ้าเกิดจะเข้าทำแบบที่เรายิงได้เนี่ยไม่ค่อยเห็นนะครับสุดท้ายแฟนบอลเวียดนามก็เหมือนว่าจะรับชะตากรรมว่าจะเป็นรองแชมป์อีกหนึ่งครั้งแฟนบอลที่เวียดนามที่มาเชียร์เมืองไทยนี่เศร้าเงียบมากขณะที่โฮจิมินห์หรือฮานอยที่เวียดนามเขาเนี่ยบางคนร้องไห้บางคนแบบเซ็งมากเพราะสุดท้ายแล้วเวียดนามก็ยังไม่ก้าวผ่านไทยสักทีถึงแม้เขาจะมีฟอร์มดีแต่สุดท้ายเวลาเวียดนามมาเจอไทยเนี่ยเหมือนเขาจะยังแบบยังเกรงในบารมีนะนักเตะหลายๆคนมาเจอไทยเนี่ยโหแบบเล่นตัวเล็กไปเลยไม่กล้าที่จะเล่นเท่าไหร่นะครับหนึ่งคนที่เงียบไปเลยนะเมื่อวานนี้ผมดูในสนามเนี่ยโดนโห่ยับจนเล่นไม่ออกคือเกงอกไฮนะครับกองหลังตัวตึงของเวียดนามเบอร์ 3ทุกครั้งที่เกงอกไฮได้บอลเนี่ย โดนแฟนบอลชาวไทยโห่กันหนักเหมือนนัดกันมาโห่และปรากฏว่าเล่นโลกเล่นแบบไม่เป็นธรรมชาติแล้วมีช็อตหนึ่งที่เกงอกไฮนึกว่าจะแน่จริงมีช็อตประชันหน้ากับพี่ก๊อฟอดิศักดิ์ไกรสอนแต่สุดท้ายเกงอกไฮสยบพี่ก๊อฟครับ เรียกได้ว่าไม่เหมือนกับการเล่นในบ้านของตัวเองที่ปากดีพร้อมบวก ต่อยเข้าพี่อุ้มธีราทรคราวนี้เล่นที่เมืองไทยไม่กล้าก็คือดีแต่ในบ้านนะพูดตามตรงนะครับอยู่ที่เมืองไทยเงียบกริบแล้วก็ดูภาพนะครับนี่ภาพจากบอลไทยสแตนนะพี่อำพลเขาเป็นคนถ่ายได้แต่มองถ้วยแชมป์อาเซียนในปีนี้สำหรับเกงอกไฮนะครับก็เป็นนักเตะหนึ่งคนที่โดนด่าแล้วก็โดนทัวร์ลงเยอะสำหรับสิ่งที่เขาทำมาในช่วงที่ผ่านมาและสุดท้ายไอ้ผลที่เขาทำมาเนี่ยมันก็ย้อนกลับไปหาเขาก็โดนวิจารณ์โดนโจมตีไปหนักและยิ่งไม่ได้เป็นแชมป์ด้วยไงก็เลยแบบโดนไปเยอะจนตอนนี้ก็หายเข้าสู่กลีบเมฆเป็นที่เรียบร้อยนะครับขณะที่ทางฝั่ง กัปตันทีมชาติเวียดนามกันหน่อยนี่เป็นหนึ่งคนที่ผมมองว่าเขานิสัยดีและเล่นดีนะสำหรับโดดุงฮุงก็ได้พูดนะก็บอกว่าเสียใจที่ทีมเวียดนามเนี่ยไม่สามารถทำผลงานได้ดีที่สุดสำหรับแฟนๆทั้งที่พยายามอย่างเต็มที่แม้ว่าวันนี้จะแพ้แต่ก็ไม่เสียใจเพราะไทยเป็นทีมที่แข็งแกร่งพวกเขาสมควรได้รับชัยชนะเขาเสียใจจริงๆที่ไม่สามารถคว้าของขวัญที่มีความหมายที่สุดสำหรับโค้ชปาร์คได้ทีมของเราเล่นทัวร์นาเมนต์ที่ท้าทายเอาชนะความยากลำบากด้วยกันมามากมายเขาคิดว่าการเดินทางตลอดของทีมตลอด5ปีที่ผ่านมาถือเป็นคำขอบคุณที่มีค่าสำหรับเขาในอนาคตเมื่อมีโค้ชคนใหม่เข้ามาแทนที่เวียดนามยังต้องพัฒนาต่อไปนะครับอันนี้เป็นโดฮุงดุงก็ไม่แปลกใจที่เขาจะได้รับเลือกให้เป็นกัปตันทีมชาติเวียดนามเพราะเขาเป็นคนที่สปิริตดีนะแล้วก็ปฏิกิริยาในเกมการแข่งขันก็ไม่ได้เล่นนอกเกมอะไรแล้วก็คอยจะห้ามปรามเพื่อนร่วมทีมอีกด้วยนะครับก็เป็นคนที่น่าจะชื่นชมนะส่วนปาฮังซอก็อำลานักเตะเวียดนามเป็นที่เรียบร้อยนะครับแต่การอำลาของปาฮังซอเนี่ยกลายเป็นว่าเป็นการอำลาแบบเงียบๆคนไม่ค่อยพูดถึงสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าคือถ้าจบด้วยการเป็นแชมป์เนี่ยมันจะเป็นการอำลาที่ยิ่งใหญ่มีพิธีการจัดฉลองแน่แต่พอจบด้วยการเป็นรองแชมป์และปาฮังซอสุดท้ายก็ไม่สามารถพาเวียดนามก้าวผ่านทีมชาติไทยได้และยังตามหลังอีกมากทั้งเรื่องของวิธีการเล่นทักษะนักฟุตบอลต่างๆสุดท้ายปาฮังซอก็ต้องอำลาแต่จะเป็นการอำลาที่เงียบจริงๆนะเขาก็มีการอำลานักเตะและหลังจากนั้นก็น่าจะมีการประกาศอย่างเป็นทางการอ่ะซึ่งแฟนบอลเวียดนามก็ขอบคุณปาฮังซอแหละที่เขาเข้ามายกระดับ นักเตะเวียดนามที่ไปสู้กับเอเชียมาสู้กับทีมชาติไทยเป็นแชมป์อาเซียนได้เมื่อปี 2018 แต่สุดท้ายครับก็ถึงทางตันและเทคนิคของปาร์คฮังซอด้วยอายุที่เยอะผมมองว่าก็ไปต่อยากก็รอดูว่าอนาคตของปาร์คฮังซอจะไปอยู่ไหนแล้วก็ที่สำคัญคืออนาคตของทีมชาติเวียดนามเมื่อไม่มีปาร์คฮังซอจะเป็นยังไงเป็นเรื่องที่น่าติดตามอย่างมากนะครับนอกจากนี้เนี่ยถ้าใครจำได้นะครับสายการบินเวียดนามแอร์ไลน์ ที่ก่อนหน้านี้เป็นเพจของ Pacific Airlines เนี่ยสายการบินสัญชาติเวียดนามได้โพสต์ภาพ บรรดานักเตะทีมชาติไทยพร้อมกับระบุแคปชั่นเป็นภาษาเวียดนามว่าเราภูมิใจที่ได้รับส่งรองแชมป์ AFF ไปแข่งขันที่เวียดนามไอตอนนั้นก็โดนทัวร์ลงเยอะหนักและเพราะสุดท้ายเวียดนามก็ไม่ชนะไทยในบ้านก่อนที่ล่าสุด สุดท้ายเวียดนามเนี่ยคือรองแชมป์ไทยเนี่ยคือแชมป์ครับ เพจ Pacific Airlines เนี่ย โยนยับโดนทัวร์ช้างศึกไปลงยับเพราะเขาไปเปิดก่อนและเปิดแบบไม่มีเชิงและสุดท้ายเนี่ยเห็นไหมเข้าพวดก็โดนโต้กลับอย่างหนัก จนทำให้เพจ Pacific Airlines เนี่ย โอ้โหโดนกันหน่ำหนักบางคนตัดภาพรูปทีมเวียดนามมาใส่แทนที่ทีมชาติไทยพร้อมกับใส่แคปชั่นว่ารองแชมป์ตัวจริงจะกลับสู่ประเทศเวียดนามแล้วแล้วก็มีอีกเรื่องราวมากมายไปถล่มเยอะจนทำให้เพจ Pacific Airlines เนี่ย ถึงขั้นปิดไปเลยครับ ก็อย่างที่บอกไปออกตัวแรงจัด ออกตัวแรงจัดทั้งที่มันเป็นรองก็โดนสิแล้วนอกจากนี้เนี่ยแฟนบอลในโลกโซเชียลก็ยังมีบางส่วนแหละที่แบบยังคงแบบหาอะไรมาอ้างนู่นอ้างนี่เฟซส่วนตัวผมยังโดนทัวร์เวียดนามมาลงเลยแท็กพี่อุ้มไปทีอ่ะ โอ้ไม่ยอมรับความพ่ายแพ้แต่ก็มีบางส่วนที่ยอมรับความพ่ายแพ้และยอมรับว่าฟุตบอลเวียดนามยังคงตามหลังฟุตบอลไทยไม่ใช่แค่ในเรื่องของทีมชาติเรื่องของสนามแข่งขันเรื่องของอะไรต่างๆแล้วก็อย่างที่บอกว่านักเตะไทยของเราไประดับเอเชียแล้วอ่ะอย่างพี่อุ้มเนี่ยอยู่เจลีกเป็นแชมป์มานะนอกจากนี้มีน้องแบงค์ที่ไปฝึกฟุตบอลเลสเตอร์ แล้วก็มีพี่เจที่อยู่ฟอนตาเล่น้องเช็คอยู่ซัปโปโรพี่มุ้ยเคยอยู่ฮิโรชิมาเนี่ยเห็นไหมคุณภาพก็ยังห่างกันอยู่นะครับก็รอดูว่าเวียดนามเขาจะพัฒนาและกลับมาสู้กับทีมชาติไทยยังไงนอกจากนี้ในคลิปนี้นะครับยังมีเรื่องราวของประธานฟีฟ่าครับจานนี่อินฟันติโนที่อย่างที่บอกว่าล่าสุดเนี่ยอินฟันติโนเป็นคนมอบถ้วยแชมป์อาเซียน ให้กับทีมชาติไทยซึ่งบทสัมภาษณ์ของจานนี่อินฟันติโนได้ อย่างน่าสนใจเกี่ยวกับฟุตบอลอาเซียนนะครับพอเขามาดูเนี่ยเขารู้สึกชื่นชอบเขาบอกว่าเขาได้เห็นฟุตบอลในภูมิภาคอาเซียนเนี่ยเติบโตและมีความคลั่งไคล้ที่ดีมาก เขาบอกว่าตอนนี้ฟีฟ่ากำลังช่วยกันพัฒนาฟุตบอลอาเซียนและอยากเห็นฟุตบอลอาเซียนเติบโตไปมากกว่านี้นะครับเขาบอกว่าคิดว่าการแข่งขันฟุตบอล AFF เนี่ยประสบความสำเร็จแล้วก็คนในอาเซียนควรจะภูมิใจเพราะว่าทุกคนติดตามแล้วก็คลั่งไคล้ฟุตบอลอย่างมากโดยเฉพาะรอบชิงไทยกับเวียดนามเนี่ยเล่นกันอย่างสนุกจริงๆนะครับ และจะมีการยกระดับแน่นอน แล้วเขาบอกว่าฟุตบอลรายการนี้ควรจะอัปเกรดให้เทียบเท่ากับฟุตบอลในช่วงฟีฟ่าเดย์และต้องทำงานให้มันใหญ่ขึ้นและเป็นมาตรฐานมากขึ้นซึ่งทางฟีฟ่าจะมาช่วยถือว่าเป็นข่าวดีนะครับผมบอกว่าฟุตบอลอาเซียนถ้าทำดีๆฟุตบอลอาเซียนจะพัฒนาแน่นอนส่วนเรื่องของฟุตบอลโลกในรอบสุดท้ายของปี 2026 ที่จะมีการเพิ่มทีมเนี่ยจันนี่อินฟันติโนบอกเลยนะครับอยากเห็นอย่างน้อยหนึ่งชาติในอาเซียนได้เข้าร่วมเพราะฟุตบอลโลก 2026 เนี่ยจะมีโควต้า สำหรับชาติเอเชียเพิ่มอีกเท่าตัวเป็น 8 ทีมครึ่งมีโอกาสแน่นอนเพราะชาติในอาเซียนและฟุตบอลและมีพัฒนาการที่ดีขึ้นมากขอให้ทำงานร่วมกันแบบนี้ต่อไปเชื่อว่าจะไปได้นะครับและแน่นอนเต็งหนึ่งก็คือทีมชาติไทยอยู่แล้วเพราะว่าเขาชมเรื่องของศักยภาพของทีมชาติไทยแล้วก็คุณภาพแต่ยากนะครับกับการจะไปไม่ใช่ง่ายๆเราต้องกลับมาพัฒนาอย่างจริงจังวางรากฐานดีๆเป็นแชมป์ครั้งนี้ประสบความสำเร็จแต่เราต้องต่อยอดความสำเร็จนี้ไปให้ได้ไกลกว่าเดิมนะครับอ่ะนี่เป็นเรื่องราวในคลิปนี้ของ Channel ต้องซุยที่นำมาฝากกันถ้าชอบก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับ Channel ต้องซุยกันด้วยนะครับคลิปนี้ไปก่อนเจอใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ